สวัสดีครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ในในบ้านวันนี้ต้องการสามแต้มครับเพื่อทำคะแนนเท่ากับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับ
ก็วันนี้ที่สนามช้างอารีนาแล้วก็รวมถึงเกมคู่อื่นด้วยนะครับ ก็จะเตะแบบสนามปิดนะครับไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนามแข่งขันนะครับตามนโยบายของสบคนะครับเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า อยู่กับทางอีแจซุง เอาครับสัญญาณมาแล้วครับ อินเกรโซปั่นมาลูกนี้แล้วตก จะเข้าอยู่แล้วครับโดนเตะสกัดทิ้งครับเมียนมานะครับ
ดูแล้วดังที่สุดในการเล่นในสโมสรไทยครับโปลิศเทโร เอฟ ซี
โดนสอยครับ รับน้องใหม่ไทยลีกไปเรียบร้อยครับโอ้แล้วก็ใบเหลืองด้วยครับจังหวะ
แล้วบุรีรัมย์นี่ก็ปล่อยให้ยืมตัวไปหลายสโมสรเลยนะครับ วันนี้ก็เสียใบเหลืองแรกของเกมเลยครับจังหวะตัดเกมตรงนี้ครับ เตะดื้อๆเลยจังหวะนี้ร่วงครับซามูเอลโรซ่าครับ
ได้ทุ่มทางขวาครับโดยปิยพล ทุ่มไกลมาลูกนี้อ้าวโลซาพลิกแล้วยังไงครับโลซาจิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับของซามูเอลโรซาครับ บุรีรัมย์ครับออกนำราชบุรีไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะลูกทุ่มนะครับนี่ครับทุ่มมาในกรอบเขตโทษเนี่ยครับพักอกแล้วเกี่ยวบอลลงมาครับจังหวะนี้เคลียร์ไม่ดีด้วยครับ ประวีตันตาเทมีไม่กล้าที่จะเตะนะครับกลัวเพราะที่กรอบเขตโทษครับจังหวะนี้แต่ว่าใช้ความเร็วของเท้าครับซามูเอลโรซ่าจิ้มไปจังหวะนี้ครับเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำราชบุรีมิตรผลแล้วครับนาทีที่สิบเก้าจากซามูเอลโรซ่า
เล่นกันแค่สองคนเองนะครับจากลูกทุ่มของปิยพลนะครับ แล้วก็โลซ่าครับพลิกหนีปวีก่อนจะ ดีดผ่านมืออุกฤษเข้าไปนะครับเป็น
รวดเลยครับจิ้มโดนบอลด้วยครับ
โลซ่าตอกส้นอาแล้วครับสัสลักเปิดเข้ากลางลูกนี้เอาสกัดไม่ดีแล้ว มีตัวมาช่วยครับเกือบถึงแบรนดอนโอนิวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะฟาวล์
เปิดปุ่มเข้าไปนะครับอองทูครับดูครับไม่ใช่จังหวะนี้เป็นโอนิวนะครับที่สไลด์ตัวเข้าไปครับ
ดูแล้ว ครึ่งแรกกับสกอร์ตรงนี้นี่ราชบุรีก็ยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับแหมแต่พักครึ่งก็ต้องแก้เกมเยอะเลยครับเกมครึ่งแรกเป็นรองพอสมควรบุรีรัมย์ตัดได้อีกแล้วครับ อ้าวเข้าพลาดครับอีแจซุงไปพรวดหน่อย บอลที่โลซาโลซาไหลมาสวยครับอองทูอองทูปาดเข้ากลางไม่ถึงสุภชัยครับโอ้ลูกนี้เป็นปฐมชัยเลยมาช่วยซ้อนคู่เซนเตอร์ครับ
นี่มาแต่ไหนไม่รู้ครับสไลด์บอล ออกหลังไปก่อนเลยครับดูครับจังหวะนี้วืดไปแล้วครับอีแจซุงครับและบอลจังหวะจ่ายตรงนี้ไหลไปได้ดีครับโลซ่าแล้วจังหวะองทูเปิดไปให้สุภชัยครับแต่ว่าปฐมชัยนั้นเร็วกว่าครับสไลด์
นะครับ อ่าครับลองจิวไม่ผ่านโอนิวครับโอ้โหแล้วมีสุภชัยมาช่วยสไลด์ด้วยสุภชัยโดนสอยมาได้ฟาวครับแล้วใบเหลืองเลยครับเป็นเหลืองที่สองครับของทีมเยือนครับราชบุรีสตีเฟนลองจิว
ไปครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับที่โดนใบเหลืองสเวนลองจิวแล้วนี่ครับมันเข้าช้าครับไปเตะสุภชัยใจเด็ดครับโดนใบเหลืองที่สองของเกมนี้ครับแล้วก็
ไม่ไหว ไปติดทางธินกรอองทูอินเกรโซให้โอนิวอาแล้วครับไหลมาลูกนี้อาได้ลุ้นเลยครับสุภชัยยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วอ้าวยังไงครับผู้ตัดสินปล่อยต่อ ยังได้อยู่ครับโลซ่าโลซ่าทางขวามีเติมปิยพลเปิดแล้วก็โอ้โห ไม่ถึงครับทางซ้ายต้องแต่เมื่อสักครู่เนี่ยจังหวะของโรซ่าเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวต้องดูครับว่าทางด้านอุกฤษมงมีมาออกมาแล้วทำแฮนด์บอลหรือเปล่านะครับ
เอา เพราะว่าจังหวะยิงของสุภชัยเจเด็ดนะครับที่กระดอนมาที่เราเห็นนะครับบอลนี่กระดอนมาแล้วครับแต่ว่าไม่รู้โดนส่วนไหนครับผู้ตัดสิน
เนี่ยครับดู
โอ้โหใช้มือครับ
โอ้โห แขนขวาคือผู้ตัดสินนะปล่อยไปก่อนเพราะมันเป็นจังหวะที่บุรีรัมย์ได้เปรียบนะครับแต่พอเห็นว่าไม่ไม่ได้อะไรก็ย้อนกลับมาแล้ว ช็อตนี้นี่
มีโอกาสใบแดงได้ครับ
อาจจะถึงใบแดงได้นะครับ
ใบแดงหรือเปล่าครับให้สัญญาณแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยครับถ้าแบบนี้ก็
อืม
game over แล้วครับ อุกฤษวงมีมาครับก็ถือว่าตามกติกานะครับเพราะว่าเป็นการออกมาใช้มือนอกกรอบเขตโทษนะครับ กลับมาอีแจซุง เปิดติดสัสลักครับแล้วบุรีรัมย์แย่งไปแล้วครับอองทูอ่าแล้วครับอองทูเลือกตัวซ้ายแล้วมีพื้นที่ครับสุภชัยมองด้านในแล้วครับ สุภชัยเจอกับกฤษณนนท์ไหลมาสัสลักสัสลักซัดลูกนี้ไม่ดีครับโอ้โหยิงบทไปเยอะเลยครับสัสลักไหประโคน
ครับแต่ว่าบอลบดออกหลังไปครับดูครับจังหวะจ่ายลูกนี้ทะลุมาแล้วนะครับ มองหาเพื่อนครับจังหวะนี้สุภชัยเจเด็ดครับ รอจังหวะอยู่แล้วก็จ่ายไหลให้ครับสัสลักไข่ไปคนครับกดด้วยเท้าซ้ายครับจังหวะนี้บอลผ่านหน้าประตูออกหลังไป
อองทูหยอดไปลูกนี้อาแล้วครับโลซ่าวิ่งไปแล้วแต่ว่าเป็นกำพลครับคว้าก่อน แล้วผู้ตัดสินครับคุณสลายุทธจักเงินนะครับเป่าจบเกม สี่สิบห้า นาทีแรกครับเกมที่สนามช้างอารีนาครับครึ่งแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ นะครับ กลับมาติดตามชมเกมในช่วงครึ่งเวลากันต่อนะครับการแข่งขันคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ
ก็ครึ่งแรกบุรีรัมย์ครับนำราชบุรีอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
และกำพลต้องออกมาเล่นนอกกรอบไกลเลยนะครับ บอมยาวมาจังหวะนี้ไม่มีธงล้ำนะครับแล้วลองจิวเบียดดีกว่าธินกรครับลองจิวปัดเข้ากลางยิงริดโอ้โหติดเซฟซ้ำไปทีหนึ่งไปเข้ามือศิวลักษ์ครับ
ผู้เล่นมากกว่าอ่ะดูครับจังหวะนี้แข็งแกร่งกว่าครับสตีเวนลองจิวแย่งบอลมาได้ครับแล้วก็ปาดมาจังหวะนี้ครับฮาเวียร์ตินโยยิงแล้วอภิวัตครับอืมจังหวะซ้ำ โอ
ปาตินโยจังห้วะแรกเนี่ย
ใช่ครับเหมือนบอลไปโดนเสาว่าครับอืมไปชนเสาครับ
ดูครับยิงแล้วโอ้ไปชนเสาครับ ไม่ได้เป็นเซฟของศิวลักษ์ด้วยนะค้รับศิวลักษ์นี่หันไปคนละทางเพราะเจอระยะเผาขนครับซ้ายของปาตินโยครับ
โอ อืม โอ้โชคดีบอลโดนเสาแล้วไม่มาโดนตัวศิวรักษ์นะครับ
ตัวผู้เล่นได้เปรียบครับแต่ว่าป่านำลูกเดียวนี่ยังเสียวไส้อยู่ครับ
แต่ว่า
โอนิวเปิดมาอ้าวไม่ล้ำครับไปแล้วครับปิยพลมองตรงกลางครับปิยพลขวาหยอดมาลูกนี้ได้โขกแล้วหลุดเสาไปนิดเดียวครับโลซ่า
แล้วเปิดมาจังหวะเทคตัวขึ้นหม่งของซามูเอลโรซาก็พยายามหม่งหนีมือผู้รักษาประตูครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับ ดูครับมองหาเพื่อนแล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับเทคตัวคนเดียวเลยครับไม่มีใครประกบโรซ่าเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้มงออกหลังไปครับโอ้โหน่าเสียดายครับเนี่ยมองอยู่แล้วครับปิยพลแล้วเปิดมาครับเทคตัวคนเดียวเลยครับอืมจังหวะนี้พยายามที่มงไปเสาสองครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับ
โอนิว เปิดมา ปิยพลบอลแรกไม่ดีครับต้องแก้ไขครับเจอกิติศักดิ์จี้ย้อนให้โอนิวโอนิวปาดเข้ามาสวยเลยครับอองทูอองทูไหลทะลุช่องแล้วหลุดซ้ายซ้ายจริงลูกนี้ไปตรงตัวซะอีกครับสุภชัยจับบอลแรกไม่ดีครับก็เลย
โอ้โห ดูครับจังหวะต่อบอลกันทำได้ดีแล้วครับอองทูจับบอลหลอกครับแล้วก็จ่ายทะลุมาให้กับสุภชัยใจเด็ดครับไม่มีธงด้วยแล้วครับจังหวะนี้ครับจับจังหวะแรกไม่ดีครับแก้มจังหวะสอง
อีกครั้งหนึ่งนะครับราชบุรีในช่วงครึ่งหลังครับเกือบตีเสมอได้เปิดมาลูกนี้หม่งทิ้งออกไปก่อนครับตัวอภิวัตรง่วลำหิน บอลของราชบุรีครับเก็บได้อ้าวแต่ว่าลูกนี้บุรีรัมย์ตัดไปแล้วแล้วสวนกลับเอาละครับโลซ่าความเร็วมีหรือเปล่าโลซ่าแต่ว่าโล